ครับสวัสดีพี่น้องป้องป่ายเพื่อสุขุสุคนพี่น้องจ๋า อันนี้พัชชาเฮ็ดไว้นี่พี่น้องเบิ่งออกบ่คือหยังจ้ะ อันนี้คือตัวแซมบายศรีเด้อจ้ะพัชชาได้เปียไว้เนาะพี่น้องเนาะพัชชาจะเอาไปแซมบายศรีห้าชั้น เป็นบายศรีฉบับ วัดท่าซุงพี่น้องจ๋าเป็นบายศรีบวงสรวงฉบับวัดท่าซุงหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนาะ จ้ะจะพาพี่น้องมาเปีย ตัวแซม จ้ะ เวลาเปียเปียง่ายๆจะใบตองบ่ต้องจิกใหญ่เด้อจ้ะความกว้างประมาณหนึ่งนิ้วจ้ะพี่น้องจ๋าพอดีพัชชามีงานด่วนก็เลยบ่ค่อยได้ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเจ้าขานี่ กราบขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะ พุ่นละมือประกอบแล้วพุ่นละพี่น้องจ๋าจะได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะมื้ออื่นจ้ะ มื้ออื่นเป็นวันส่งงานงานเร่งพี่น้องจ๋า นี่จ้ะวิธีเปีย ถ้าเฮาอยากให้อ่าทางใต้อ้วนทางปลายนี่ อ่าแคบเฮาบ่ต้องตัดทางข้างนี้ออกจ้ะ จ้ะเปียลงมาเลยเปียทับกันลงมาเลยจ้ะ ใครสนใจสเต็ปเปิลปากกว้างเด้อพี่น้องเด้อไซส์ดีแซ่ไทยสีดีว่าเบอร์สิบพี่น้องจ๋าสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเก็บปลายทางข้อดีคือปากกว้างใส่ได้สองแถวและกระทนพร้อมจ้ะ ใส่ลูกสเต็ปเปิลได้สองแถวใครสนใจก็โทรมาเลยเด้อจ้ะศูนย์ เก้า สาม หก เก้า สาม สี่ หนึ่ง แปด สี่พี่น้องจ๋าหรือจะทักมาทางข้อความพัชชามายาก็ได้เด้อจ้ะอืม นี่จ้ะเฮ็ดเรียงกันลงมาเลยใบตองนี่พัชชาบ่ได้เสร็จเด้อพี่น้องอืม อันนี้คือการเฮ็ดงานแบบบ่ละเอียดก็คือบ่เสร็จใบตองเฮ็ดเฮ็ดไปเลยเดี๋ยวเราค่อยไปแช่น้ำสารส้มเอาพี่น้องจ๋าอืม นี่จ้ะถ้าเพิ่นเบี้ยวออกมาหลายนะนี่ก็ต้องตัดออกจากหน่อยจ้ะ ไปแช่น้ำสารส้มข้อดีของการแช่น้ำสารส้มนี่ก็ว่าเศษฝุ่นเศษดินที่ติดกับใบตองเนี่ยแช่ไว้จักชั่วโมงนึงเดี๋ยวเพิ่นก็ตกตะกอนออกเบิดพี่น้องจ๋าอืมเดี๋ยวเพิ่นก็ออก และเกตให้ใบตองแข็งเนาะ การแช่สารส้มนี่ฮะ นี่จ้ะเปียลงมาแนวนี้เลยจ้ะ มักที่เปียที่มักห้างเปียห้างจ้ะ เป็นอย่างจังใช้ตัวแซม กรณีที่ว่าพัชชาใช้ตัวแซมนี่ก็คือว่า แม่บายศรีห้างจ้ะบายศรีตัวนี้จะเป็นบายศรีบวงสรวงฉบับวัดท่าชาวัดท่าซุงโอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องจ๋าวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีเนาะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำพี่น้องจ๋าเพิ่นจะมีแผนผังมาให้เลยว่าต้องใช้นิ้วเท่าไหร่ แม่บายศรีกี่แม่เนาะพี่น้องเนาะอืมเพิ่นจะกำหนดมาให้เลยว่าแม่บายศรีนี่ใช้ทั้งหมดห้าช่อแต่ละชั้น เออ แต่ละช่อใช้แค่เก้านิ้วเพิ่นจะกำหนดมาเลยพี่น้องจ๋าแต่ถ้าเป็นปากชามปากชามก็จะไม่ได้ใช้เก้าด้วยจ้ะปากชามเพิ่นใช้เจ็ดนิ้วจ้ะ อันนี้จะเป็นฉบับวัดท่าซุง และกระบายสีปากชามแต่ละอันเนี่ยจะวางทั้งหมดสี่ทิศ วางสี่ทิศแต่ละทิศก็คนละสีอีกเด้อจ้ะประดับดอกไม้นะจ๊ะ เออ สี่ทิศนี่ก็จะมีประดับดอกไม้สีม่วงหนึ่งทิศ ประดับดอกไม้สีแดงหนึ่งทิศ ประดับดอกไม้สีเหลืองหนึ่งทิศ แล้วก็ประดับดอกไม้สีขาวหนึ่งทิศ ตามนั้นเลย เพิ่นมีแผนผังมาให้เลยจ้ะ คือเพิ่นเฮ็ดสืบต่อกันมาเนาะ เฮาก็เบิ่งตามแผนผังของเพิ่นเลยจ้ะ อืม คือแม่บายศรีห้าชั้นเนี้ยจะเฮ็ดให้มันสวยงามตามสไตล์เฮาอย่างเดียวบ่ได้ เฮาต้องเฮ็ดให้ถูก เอ่อ ถูกต้องตามที่เขาระบุมาพี่น้องจ๋า ที่เขาเขียนมาตามแบบแผนผังบวงสรวงฉบับวัดท่าซุง พัชชาก็ได้เฮ็ด สองสามปีแล้วล่ะพี่น้องงานบวงสรวงตัวนี้นะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง อืม วัดท่าซุงนี่ก็ไปมาแล้วจ้ะ งามพี่น้องจ๋า ใครยังบ่เคยไปไปเที่ยวอุทัยธานีแวะไปเที่ยวหน่อยเด้อ อุทัยเด้อเนาะ อุทัยธานีแวะไปเที่ยวหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ งามจ้ะ เป็นวัดที่ใหญ่มากวัดท่าซุงค่ะ มากากากางนกเอี้ยงพี่น้องจ๋า อันนี้พัชชาจะตัดออกบางคนอาจจะบ่ตัดเด้อจ้ะ เพราะว่าพัชชาเวลาไปเสียบนะ พัชชาต้องใช้อ่าไม้ลูกชิ้นดามข้างซ้ายข้างขวาเอาจะจะบ่ใช้ตัวลวดนี้เพราะว่าเสียบแล้วเพิ่นก็จะบ่แน่นซ้ำไม้ลูกชิ้นจ้ะ นี่ อันนี้จะเป็นตัวแซมอีกตัวนึงที่เฮ็ดให้มีอย่างน่าค้นหามากขึ้นพี่น้องจ๋า และก็ให้บ่โล่งเกินไป แต่ถ้าจะเฮาจะใส่แต่แม่บายศรีเนาะ แม่บายศรีชั้นหนึ่งห้าแม่ บานี้บายศรีนี่เป็นบายศรีขนาดใหญ่ บายศรีห้าชั้นบ่แม่นบายศรีสามชั้น มันก็จะโล่งเกินไปพี่น้องจ๋า ฉะนั้นเราต้องมีตัวแซมเข้ามา อืม นอกจากดอกไม้แล้วก็ต้องมีใบตองแซมเข้ามา เนาะ เป็นจั่งใดเจ้าค่ะ สวยงามบ่พี่น้องจ๋า ตัวแซมบายศรีแบบง่ายๆพี่น้องจ๋า คันพี่น้องเบิ่งแล้วถึกอกถึกใจ โอ้ยพอมกพอใจสวยงามเด้พัชชาเอ้ย ก็ฝากพี่น้องกดแชร์พัชชาหน่อยเด้อพี่น้องจ๋า ส่วนประกอบมื้ออื่นพัชชาประกอบเสร็จ พัชชาจะถ่ายคลิปลงให้เบิ่ง แต่ช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายคลิป เพราะว่าเป็นงานเร่งเพิ่นสั่งมาวันจันทร์วันอังคารวันพุธนี่ ผู้มื้ออื่นนี่ก็ต้องได้ส่งงานแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอโทษขออภัยเด้อหากคำว่าคำจาคำใดบ่สุภาพบ่ม่วนหูขอตัวอำลาพาจากไปก่อนพบพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า